น้ำห้วยผึ้ง
โอ้ป่ายังโอเคนะแถวนี้เนาะ
อืมครับเขียวอยู่
ป่ายังเขียวขจียังยังยังดิบอยู่เนาะป่ายัง
อืม แต่ฝนฝนมาดีนะช่วงนั้น
แต่ถ้าถ้าเลยไปตรงนี้เลยเลยเลยจากนี้ไปมันจะเป็นเขาร้อนๆแล้วเนาะอันนี้ยังเขายังเย็นอยู่ยังยังดิบๆอยู่
ครับ
เราไปลำปางถนนยังไม่ขนาดนี้เนาะ
อืมโค้งโค้งมันนั่นหวะ
โอ้ที่นี่
โค้งมันรับอืมนี่มันโค้งหักแหละแล้วค่อยค่อยเข้า
โค้งแล้วโค้งอีกโค้ง
อืม
ไม่ <laughs> รู้จะโค้งไปไหน
ทางตรงไม่มีเลย
ไปลำปางยังไม่
อืม
ยังไม่ขนาดนี้เลย
ใช่ครับ
ลำปางขับสบาย ผมมาครั้งแรกผมตกใจเลยภูเขา
ไว้สีหอดเนาะแล้วก็
คนไหนสีหอดเนาะ เขาผ้า ขี่รถมานี่แหละ บอก อันนี้เขาเรียก ขึ้นบนเนาะขึ้นบนบนเขาเนาะ
ครับ บนบนเขา
ตื่นเต้นเขาผ้าเห็นภูเขาบ่เคยมีบ้านเจ้าของ บ้านเจ้าของบ่มีภูเขา
อีสานไม่ค่อยมีดอกภูเขา
มีมีแต่ตรงหน้า แต่แปลกแถวนี้เขาบ่ปลูกทุเรียนเนาะ
ครับ
ท่าแฝกเขาบ่ปลูกทุเรียนเลยเนาะ นางพญาเนี่ยโอ้ยเต็มไรเขาเลย
อืม
ทุเรียนกำลังงามเลยอะ
ปลูกน้ำไผ่ครับปลูก ท่าแฝกมันก็มีแต่มีน้อย คนบ่คนอืมคนบ่ค่อยปลูกกันอืม
อืมไปปลูกหลายเงาะ แต่ เขาปลูกเขาปลูกข้าวโพดอย่างเดียวเลยเนาะ
ข้าวโพดกับอิหยังวะแคนตาลูปอะ
เออพวกอันนี้พวกนาแล้ง
ครับ
แคนตาลูป เขารับจ้างรับจ้างปลูก
อืมใช่
ให้ เขาลงมาลงทุนให้
อืม
อาศัยเป็นที่ดินของเขา
อืมครับ
ลงทุนในเบิดแล้วเขาก็มารับ บ้านเฮากะเกี่ยวข้าวแล้วกะ
อืม <chuckles>
ปลูกแตงโมแล้วเนาะ
อืมแตงโม
<laughs> บางคนก็ปลูกแตงโมเออแตงโม
แตงโม นี่แตงโมแหละบักบักถั่วดินติ
เออปลูกตัวดิน
เออ
บางบ้านเขาปลูกหัวไชเท้า
อืมใช่ครับ
เคยรับจ้างนะ
อืม
เคยรับจ้างไอ้หัวไชเท้านี่แหละไป ไปฝนต้นหนาวนี่ละ
ใช่ครับ
ไปรับจ้างถอนหัวหัวไชเท้า
อืม แตงโม
ก็สิได้เงินเขาแต่ละบาทเนาะ
<chuckles> แล้วก็ง่าง่า
หน้าฝนก็
อืม
เออนี่ปลายฝนนี่ละเขา เกี่ยวข้าวแล้วนี่เขาแช่ปอแช่หยัง
ครับ อืม
นี่ละนานาหนาวแล้วเขาก็เกี่ยวปอเนาะ
ใช่ครับเจ้าพอ
เอ้ยบอกยางเหม็น
เฮ็ดเนี่ย
หามัดสองบาท
<chuckles> เฮ็ดอันน่ะไอ้นะ ไอ้หลังคาไอ้นั่นนะหญ้าไผ่นะ
เออ โอ้ตัดหญ้าคา
อืม
หญ้าคามา มาตากมาตากแดดนะนะ
อืม เอาหญ้าคามาใส่ใส่ปอ
หญ้าคาเนาะบ้านเราหญ้าคาเนาะ
เดี๋ยวนี้ใส่นั่นเหรอ <chuckles> ปอฟางเหรอเดี๋ยวนี้
ฟัง แล้วแซ่ปอแซ่หยังแต่ก่อนนะ
อืม
ไปเบิ่งก่อนได้ว่าเขา หลอกง่ายบ่เปื่อยดีบ่
อืมอืมเขาเลยเฮาสองคนเนาะ
ไปเจอปออันปออันปอเขาเอิ้นปอหยังปลายมันแดงๆไหม
อืม
ปลายแดงๆแล้วก็ หลอกยังยากไหมโอ้ยหามัดสองบาทพี่น้องเอ้ย
อ่า อันนี้ปอปอเขียวเลยนะอืมแช่น้ำก่อนนะเนาะ
<laughs> ก็สิได้เงินเขา เตรียมแล้วเตรียมแล้วมันมีหนังกลางแปลงมา
อืม
หนังกลางแปลง สมัยเด็กน้อยก็สองบาทตัวหนังกลางแปลงเนาะ
อืมแม่น
ผู้ใหญ่สิบบาทเด็กน้อยสองบาทหรือห้าบาท หลอกปอก็สิได้เงินเขา
อืม <chuckles> ไข่เขา <chuckles>
เอาก็ยังดีเด็กทุกมื้อนี้บ่บ่ฮู้จักหาเงิน้เด้
โอ ยบ่บ่รู้จักครับอืม
แต่เด็กน้อยนี่เก็บ หญ้าแหวหมู หญ้าแหวหมูไปคู่จ้างเก็บหญ้าแหวหมู
อืม
ยุงบักอย่างหลายในป่า
เดี๋ยว เดี๋ยวนี้ คนละยุคแล้วเนาะ
เนาะเด็กน้อยบ่บ่ค่อยเฮ็ดหาเฮ็ดงาน
อื ม
คือบ่คือซุมสมัยโบราณนี่โอ้
สิบอกว่า อืม
หน้านี้ก็ รับจ้างเกี่ยวข้าวแล้วเด็กน้อย
อืม
นะทุกมื้อทุกมื้อเด็กน้อยสิลงกรุงเทพอย่างเดียวเนาะ
อืม ครับ
บ้านบ้านเราสมัยก่อนนี่ก็ นั่นล่ะ
กรุงเทพกรุงเทพเนาะ
รับจ้างเกี่ยวข้าว แต่ว่าตอนอ้ายอยู่เป็นเด็กน้อยก็บ่ได้รับจ้างว่ามันน้อยโพด
อืม
มันต้องวัยรุ่นในจังน้อย
อืม
แต่มันเรียนประถมเนาะเฮ็ดหยังเป็น
อืม ครับ
เกี่ยวข้าวกับพ่อมอมอแม่แม่อันละ
เออ
เกี่ยวข้าวพ่อกระเทินนี่นะ <laughs> บอกก็บ่ต้องมาเกี่ยวดอกเขามันเละกว่าเก่า
ไปหาดูแล้วแมงคม
หาไปหาปลา
แมงคมแมงข้ามมาขายอยู่แล้วนะย่ำนะเอาหนูมาขาย
มาลงเบ็ดอืม
อะไรหนูอ่ะ
เออนานานานี่หนูเออเกี่ยวข้าวนี่หนู
อืมนาหนูด้วยนี่อืมจะกินอยู่ไม่ได้กิน
แถวบ้านหนูใหญ่ๆมันก็
โดนแล้ว
มันก็มีอยู่หูหนูพุกอ่ะ
อืม
แต่ว่ามันต้องมันต้องโอ้ต้องสำรวจแปลวอีหยังก่อน
ดักบ่ อืม
สำรวจแปลวมันก่อน หาหยังมาอุดไว้ก่อน
มาก่อนอืมมาก่อนใส่
กอกน้ำมีแถวบ้านกอกน้ำ
อืม ก่อนนี่เหี่ยวดิเหี่ยว
ทำแหวบวงอยู่ปากหูมันโอ้หมาป่าหมาป่านี่หมาป่า
เออบวง อืมอืม
เออคือหมาป่าอีหลีเลยเนี่ย
อืมส่งคืออยู่ เบิ่งงูงูงูโอ้ยมาสายเหยียบหัว
เหยียบบ่
บ่มันออกค้างแล้ว
โอ้ ปลาถือว่าปลายังยังยังอันนี้อยู่เนาะ
ครับ
ถือว่าปลายังดิบอยู่
สมบูรณ์อยู่
เพราะว่าโอ้ยไผสิมาเฮ็ดหยังได้ปลาหลกปลานี่เนาะ พูดนะ
โอ้ยรถสูง
ปลายังหลกเลย
สมบูรณ์อยู่ไป
กลางคืนเป็นตะเปียวเนาะขับรถมาเนาะ
อืมเปียว
มีรถสวน
ขับได้แต่ขออย่าอย่ารถฮะอย่ารถเสียพ่อ สัญญาสัญญาณมีบ่
โอ้ตายตาย สัญญาณก็บ่มีแล้วโทรศัพท์มีซีรีส์แล้ว
อืม ก็สิฮอดไกลเด้อ บ่ไกลดอกมันโค้งซื่อๆดอก
อืม
ซุมเฮ็ดถนนบ่เก่ง
อืม นั่น
โค้งอ้อมเขาอย่างเงี้ย